นคร street fight นะครับ อ่ะ มาถามชื่อนะชื่ออะไรครับ
ผมมัดนาเคียงครับผม
มัดนาเคียนะมัดนาเคีย น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
น้ำหนักห้าสิบครับ
ห้าสิบเอา
ซ้อมไหมอ่ะรอบนี้ซ้อมไหม
ซ้อมไหมรอบนี้
ไม่ค่อยได้ซ้อมเลยครับวันนี้ไม่ค่อยสบาย
ไม่สบาย
อ๋อแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็เต็มเปี่ยมพร้อมสู้
โอเค
อ่ะ ชื่ออะไรครับ
ปีบีมครับ
ชื่อบีมครับดูกล้องครับดูกล้อง อ่าน้ำหนักเท่าไหร่ตอนนี้
น้ำหนักห้าสิบแปดครับ
ห้าสิบแปดได้ซ้อมบ้างไหม
ไม่เคยครับครั้งแรกครับ
เอาครั้งแรกอ่ะครั้งแรกครั้งแรก
โอเค มือใหม่มือใหม่
หามือใหม่ครับ เอาไปเลยนะ
ล้อมหน่อยล้อมหน่อยล้อมหน่อยช่วยช่วย save หน่อยถ้าเพื่อนเซไปหาจับเลยนะ
ครับผม
โอเคเอาไป ชก
ล้อมล้อมล้อมจับด้วยนะอย่าอย่ายืนเพลิน โอ้ย
โอ้ยดูดูอย่าก้มมาก
โอ้ย
โอ้ยระวัง
ห้ามต่อยหลังหัวนะ โอ้ย
โอ้ย ดีดี
ถ้าเพื่อนล้อมจับเลยนะ
ว่าปัดต่อยดิเสื้อดำอ่ะเอออย่าไปตบ ว่าปัดต่อย
ไอ้สวนไปเลย
อย่าตบ
อัปเปอร์คัตบ่อยๆเลยนนแดงอัปเปอร์คัตบ่อยๆเลย
ปัดต่อยเออถูกต้อง
อัปเปอร์คัตบ่อยๆเลย
ไปเออดี ดีดีดีเออนั่นแหละเออระวังระวัง ระวัง
อัปเปอร์คัตบ่อยๆเลย
บีมอย่ากลัวบีมอย่ากลัวเออ
อัปเปอร์คัตบ่อยๆเลย อัปเปอร์คัตบ่อยๆเออ
ระวัง
อ่า
การอย่าตบการอย่าตบระวัง อ่าต่อยไปชักกลับมางานเออระวังนะเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน จุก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  โอ้เดี๋ยวดูเอ็นเอ็นต้องตีต้องตี
จะอ้วกเหรอ
ตีตีตี
อะไรนะ
จุกจุกจุก
อะไรนะมันกินน้ำเป็นเท่าไหร่นะ กินหมดขวดเลย เจริญ
ตบมือเลยวะ ต้นเกณฑ์นี่ไหมอ่ะ ตบมือเลยวะ ตบมือเนี่ย จุกอ่ะ เออนั่นแหละ
ใครเอาน้ำให้มันกินทั้งขวดวะ
พอก่อนไหม
ไหวไหม
โอเคโอเค
โอเคมันไม่ยอมโดนน็อกเว้ยไป
วักมันต่อยเลยนะมันมันต่อยอย่าไปตบ เออโอ้ย
น้องเก้าอีกอะไรมึงเก้าอีก
ระวังระวังแก้มระวังแก้ม
ก้าวไปก้าวไป ไม่มันเย็นต้องมอง
โอ้ย
โดนโดน
นักนักนัก
เออนั่นแหละ
โดนโดน
การจะตกการจะตก
ก้าวข้างหน้า
จุกไหมจุกไหม
นมแดงปิดหน้าบ่อย
จุกจุกจุก
หายใจลึก
พักกันคนละทีพักกันคนละที
นั่นแหละ น้องอยู่นั้นน้องฮุกไม่โดนต้องเข้าไปข้างใน
ไหนยัง
พอก่อนไหมพอก่อนไหม ลุยต่อหรือพอก่อน
ไปป่ะไปทีครับ
ไป
อ่ะสวย
ยี่สิบห้าวิ ยี่สิบห้าวิ
คว่ำหมัดต่อยเลยอย่าไปตบเออนั่นนั่นเลย เออเย็บเย็บไปต่อยเลยเออนั่นแหละ
ก้าวไป
เอ้ย
เอ้ยเอาฮุกนั่นแหละ
เย็บเย็บแล้วก็สวนไปเลย
ก้าวไป
โอ้ย
ก้าวลึกก้าวลึก
โอ้ย อย่าเปิดการดิหนู ระวังระวังแก้มระวังแก้ม
มันขึ้นบนนี่
โอ้ย
การจะตกการจะตกแดงการจะตก
หมดเวลาหมดเวลา โอ้ย
สุดยอดเลย ต่อยดีต่อยดีดีดีน่ากลัวจัง
ครับเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
สุดยอดครับเขา ถ้าบึกมากกว่านี้เขาจะเก่งกว่านี้ครับผม
อ่าตามมาดูไฟแดงเห็นครับ
น้องโคตรเก่งเลยครับอายุน้อยแต่ โคตรแรงมัด
ครั้งแรกมันไหม
มันครับมัน
มาฝึก
สุดยอดสุดยอดปรบมือเลยปรบมือเลย
โอเคครับผม
เย้